เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นะ เป็นการเพิ่มเติม พลังของชีวิต วันนี้ใส่ประคำจริงๆเป็น เป็นพระสมเด็จนะเนี่ย เป็นพระสมเด็จ ประคำมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านให้ไว้ว่า เอาไว้ใส่ ยามสวดมนต์นะท่าน นะตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะหลวงพ่อศรีตัดโถ นะ ท่านให้ไว้ ตอนที่ไปหาท่าน หก หกปีแล้วล่ะนะ ก็ ท่านให้ไว้ก็เลยเออนึกถึงอ่ะ นะใส่หน่อยนะ เป็นการ นะ บูชารอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ แล้วก็ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปัตตภีมหาเสวตธรรมราชาภูสุวรรณนะที่เห็นอยู่นี่แล้วก็ เป็นการปลูกเส้นทางสายมังกร ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นมหากุศล เพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเราด้วยนะ เพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเรานะ เราเอง ก็จะได้ มี สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะพูดง่ายๆก็คืออย่าง พระพุทธองค์เนี่ย ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ เมื่อพระองค์ยังพระธรรมจักรให้เป็นไปเนี่ย จึงได้รับการ บูชาเคารพกราบไหว้มากมายนะ ฉะนั้น ความสำเร็จ ธรรมจักรเนี่ย เป็นธรรมะ ที่เป็นจักรคือธรรมะนะ เป็นความเจริญ นะหมุนไป สู่ความพ้นทุกข์ หมุน ทุกขสัจจะ นะ เป็น สัจจะ นะเป็นสัจจะ เป็นนะสัจจญาณ กิจญาณ แล้วก็ตญาณ หมุนสามรอบนะ รอบหนึ่งรู้ว่าเป็นสัจจะ รอบที่สองคือ กำหนดรู้ รอบที่สาม รู้แล้ว สมุทัยก็หมุนสาม ก็คือสัจจะ กิจญาณก็คือญาณที่พึงละ กตญาณคือละแล้ว สมุ นิโรธสัจจะก็หมุนสาม ก็คือสัจจญาณนี่เป็นความจริง สัจจิกัตถพะนะก็คือ กิจญาณก็คือพึงทำให้แจ้ง กตญาณก็คือสัจฉิกตะ ก็คือทำให้แจ้งแล้ว นิโรธนะทุกขนิโรธสัจ นะ ทะคามินีปฏิปทานขอปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่ เป็นสัจจะ คือมรรคมีองค์แปดเป็นสัจจะ เป็นธรรมที่พึงเจริญ เป็นกิจญาณ เป็นธรรมที่ที่เจริญแล้วเป็น กตญาณนะเรียกว่าญาณสาม นะหมุนสาม ญาณสามเป็นไปในอริยสัจสี่ก็เลยเป็นอาการสิบสอง ทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสนังเนี่ยผมต้องรู้ตรงนี้นะ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ ติปริวัตตังทวาทสาการังติ ปริวัตตังคือสาม สามบุนะหมุนเป็นสามหมุนนะสามหมุนแต่ละสัจจะในสัจจะทั้งสี่สามหมุน สามหมุนรวมเป็นสิบสองอาการ เนี่ยนะคืออริยสัจสี่ เป็นไปในการ ปัญญาเป็นไปในลักษณะอย่างนี้นะปัญญา นะ อุตปาทิจักขุ นะ จักขุอุตปาธินะจักขุเกิดขึ้นแล้ว จักขุอุตปาธิ ญาณังอุตปาธิ ปัญญาอุตปาธิ วิชาอุตปาธิ อาโลกุตปาธิ เป็นห้าข้อเลย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณะเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ใน ทุกข์ ว่า เป็นอริยสัจอย่างนี้นะเอาละได้เวลาสวดแล้ว จะค่อยๆอธิบายไปนะเพราะบาลีเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้แหละ เรา เรียนรู้ไป เราก็จะ แตกฉาน เข้าใจในภาษาในรูปภาษาเนาะ หัตธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพากมนการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติทัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา อาคีตานังปรังกตังสิมิจมาติรังหังวันทาปิตุระโตหังวันทาปิทาติโยมัตังสัพพโตพุทธธัมมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพตปาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยังพลอนันตเตจิระคัมพุทธังสัพพโตพุทธังอธิตปิมาธิตมิสังฆาติสัพ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติทัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธระพุทธปูชาธัมปูชาสังฆปูชากีตนังวรังทังสีปิมาติรังหังวันทาปิตุระโตหังวันทาปิทาปิโยมัตังสัพพโตพุทธธัมมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันจะพระอนันตเตจิระคัมปตามิสัพพโสพุทธังอาทิตมิธมาทิตมิสังฆาทิตา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธปูชาธัมปูชาสังฆปูชา อาคีตานังวารังคันตังสีมิจมาเตรังหังวันทามิตุระโตหังวันทามิทาติโยหังตังสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันจะพระอนันตเตจิระคัมปตามิสัพพโสพุทธาทิตมิจมาทิตมิสังฆาทิตามิ สมันตาจักวาเลสุอัตรากัจฉันตุเทวตา สัตตมังมุนิราชสสุดันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจารุเปกิสิกราตเตจัตตาริเทวิมาเนทีเประเทยคาเม ตรุนาคาเนเกวัตุมิเคเตภุมมาจยตุเทวาจลตลาวิสเมยักขคัตตปนาคานินทันตาสันติเกยังมุนิวันจรักสาโทเมตุนันตุธรรมสวนกาโลยมทันตาโรสวนกาโลยมทันตาโรสวนกาโลอยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยพุทธังสรณังคัจฉามิตติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาคโต ปะธมังยังอาเทเสสิธัมมจักกัง นุตตรัง สัมมาเทวปวัตเตโตโลเกอปติวัติยังยัตตกาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชฌิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเจนะสัมมาสัมโพธิกิตตัง นาเมนวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเทนะสังคีตันตัมปานามา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังหาราติสิปัตเนปิยทาเยตัตระภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสีสเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสวิตปาโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานิโยโกทุโตกัมโมโกทุจริโก อานาริโยอนัสสนิโตโยจายังอัตตกิลวทานุโยโกทุโขอนาริโยอนัสสนิโต เอเตเตภิกขเวภวันเตอนุปกัมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจัพพุการณีญาณการณีปัสมายะปิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกาตมาจันสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจัพพุการณีญาณการณีปัสมายะปิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติ อิทังโกปนาภิกขเว อายเมวารโยอัตังกิโกมะโกสยติทังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสีสัมมาสมาธิ อายังโกสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจัพพุการณีญาณการณีปัสมายะปิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตติ อิทังโกปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกโขมรณะปิทุกขังโสกปิเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาปเยสุปโยโกทุกโขปเยสุปโยโกทุกโข ยัมปิจังอปิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา อิทังโกปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนปปิกานันติราคะสังคตาตัตตามินันติมีสยติตังกามตัณหาปตนาปิภตัณหา อิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรธโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตนายะเสสวิรากนิโรโตจาโกติสโกมุติอนัลโย อิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิปิตาริยสัจจังอายเมวริโยตังกิโกมะโกเสยติตังสมาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมโสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิ ตังโกปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังสุขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหะตปันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังสุขสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขะ นิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินิติการิยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขานิโรธคามินิติการิยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขา นิโรธคามินิติการิยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิโลโกอุตปาทิยาวกีวัญจะเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจเตวันติปริวัตตังทวาสังขารังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุตังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพมกิ สัสมณพราหมณิยาชาเกมุตยานุตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปัจจัญญาติ ยะโตจักโกเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิอาตาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพมเกสัสสมรมานิยาชาติมุตยานุตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปัจจัญญาติ ญาณัญจปานาเมตัสนังสปาเทภุปาเมพุทธิยมันติมาจาตินัทิธานินภโวติ อิตังโวจะภกาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตบาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจปันนาวายากนิสุพันจมาเนสมโตโกนยสวิรจังวินวลังธรรมจักุงสปาทิยังทิกุงสยธมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมาเทวาสัตตุสาเวสุเอตัมภควตาภาราณยังอิสิปัตเนมิกตาเยนุตรังธัมมจักกังปฏิตังอภิวัติยังธเมนวาพรหมเนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนจิวาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัตตุสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาทุสิตาเทวาสัตตุสาเวสุทุตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมารติเทวาสัตตมุสาเวสุนิมมารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปานิมิตสติเทวาสัตตมุสาเวสุปรานิมิตสตินังเทวานังสัตตังสุตวา พระมปริสัชชาเทวาตุสาเวสุปรมปริสัชชานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริตาเทวาสัตตุสาเวสุปรมปริตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมาเทวาสัตตมุสาเวสุมหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวา ริตาภาเทวาสัตตุสาเวสุริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมานาภาเทวาสัตตมุสาเวสุอปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอภัสราเทวาสัตตมุสาเวสุอภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาริตาสุภาเทวาสัตตมุสาเวสุริตาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมานสุภาเทวาสัตตมุสาเวสุอปมานสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุกินากาเทวาสัตตมุสาเวสุสุกินากานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหภาละเทวาสัตตมุสาเวสุเวหภาลานังเทวานังสัตตังสุตวา อวิหาเทวาสัตตุสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวา อัตปาเทวาสัตตุสาเวสุอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตตมุสาเวสุสุทัสสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตมุสาเวสุสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาพิตกาเทวาสัตตมุสาเวสุเอตัมปะกวตาภารานังสยาอิจวัตเนมิตทายินุรังธรรมจักกังปวัติตังอภิวัติยังสัมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามารินวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสิ อิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุตเตนะยาพรหมโลกาสตวภุกจิยัญจะทาสสิโลกธาตุสังกัมปิสัพพกัมปิสัมภเวติอปมาโนโจลาโรปาสุโลเกปาตุโหเตติกัมเมปเทวานังเทวานุภาวังอตุภควาทานังตาเนสิอัญญาทุโภโกติโยญญาทุโภโกติโยติอิติตังยสุโตโกติยอัญญาโกติโยตเววนามังอโหสีติ นะโมเมสัพพพุทธานังปันนานังมหิ ตัณหังกโรมหาวิโรเมตังกโรมหายโสสรนังกโรโลเวโตติปังกโรจุติตโรโกสัญโยชนะปาโมโคมัคโนวิสาสโก สุมโนสุมโนทีโรเรวโตราติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโน อาโนมาตัสสิวิตุโมปตุโมโลกปจิโตนารโตวรสารถีปตุตโรสัตตสารุสเมโตอภิปุกโลติจาโตสัพพโลกคุปิยตัสสินราสโพตัสสิการติโอตัมมตัสสิตโมโตสิตโตตโมโลเกติโสจวตังวโรกุโสจรโตกุโตวิสิจานุปโมสิกิสพโตสัทธาเวสุตยกุกากุสันโตสัตวาโหโกนากัมมโนรนันโทกัสโปติสัมปันโนโคตโมสิยภุกโว เตสหังศิรสาปาเทวันทาวิพิสุตเมวัจสามสังเกวันทามิเตสังเกเสเนอาสเนธาเนกัมมเนจาปิสัพพทา ตัณหังกระเมตังกระสรนังกระทีปังกระโกตัญญะมังคลสุมนาเรวตาโสวิตาโนมตสีวิธมนารัฐปทุตระเมทัสสุจาตปิยตสีอัตตสีธรรมตสีเสียตติตาปุสาวิปัสสิสิขิเวสภูกาคุนทโกนาคุณกัตตปะโคตเมนมามิหัง โอมปฐวีคงคาภุมมาเทวานมามิหังนมัสขอพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าอิปะพงและคุณของแม่พระธรณี จงโปรดกับเป็นตบะเป็นพระใจข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติเดิมข้าพเจ้ามีชัยชนะเป็นผลในการทุกเมื่อ นะโมวิมุตตานังนะโมมุตติยานะโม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 มุตตานังนะโมมุตติยา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาตินับชาติไปสุดเวียนเอกชาติและปัจจุบันชาตินี้ขอยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาและเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากขอพลังแห่งบุญกุศลช่วยอัตภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตวิญญาณนี้ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขรักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วย ขอเชิญพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าเจตคุปยายมราชท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อพระไพรีพินาศ หลวงพ่อ อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อพระเปิดโลก หลวงพ่อ จันทร์มหาเจดีย์ หลวงพ่อพุทธเมตตา หลวงพ่อชนะมาร พระมาลัย พระมหากัจจนะ พระศิวลีรวมทั้งพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ อัญญาโกณฑัญญะ พระราหุลพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ ทุกพระองค์ ท่านเลย บุตรพระกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ แม่พระธรณี มาโมทนาบุญในครั้งนี้กันทุกท่านนะ ญาติทั้งหลายในทุกวงตระกูล โยมพ่อโยมแม่ ปู่ย่าตายายปู่ทวดย่าทวดตาทวดยายทวด เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายที่รักษาตนเทวดาทั้งหลายที่ช่วยอายุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายขอทุกท่านได้มาโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้กัน ท่านโมทนาบุญกุศลแล้วขอให้ท่านพ้นจากทุกข์มีความสุขขอให้ท่านพ้นจากทุกข์มีความสุขขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์มีความสุขกันทุกๆคน ตลอดกาลนานเถิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดเจ้าย่างพระบาทอินสุภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดเจ้าย่างพระบาทอินสุภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้าย่างพระบาทอินสุภควา พรหมจักรวาลปกป้องของภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนั้นมีความปรามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งประการใดที่ไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรมทุกประการ สร้างกุศลนะ เก็บกุศลเก็บบุญไปทุกๆวัน สร้างไว้ให้กับตัวเองนะ สร้างไว้ทุกวัน ก็จะเป็น บุญที่ติดตามเราตลอดไปนั่นแหละนะ ไปที่ไหนบุญก็ตามเราไปป้องกันปกปักรักษาคุ้มครองเรา นะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้บุญกุศลจะพาไปทุกที่ทุกแห่งนะเอาละเอาไว้พบกันใหม่นะ เจริญพร